ศักดิน์นนองบุญรสนิชั้นป .1 ทับ1เลขที่4 I have one mouse Hello มา n a น e ี s พียวพัตโตกัน I have one mouse ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอลิซาลาจัมปาเพรค่ะเลขที่21 I have two arm ขอบคุณค่ะ ไม n a น e พิมพ์มาดานวันจันเลขที่สิห้าชั้นปหนึ่งทับหนึ่งไอแฮปเด็กหญิงวิทยาอ่อนบุญป1นึทับหนึ่งเลขที่ที่สิบหกไอแ v e วันเมาขอบคุณค่ะไม m เนมอ h a ธนาดูนา b ุนเลขที่8ด ฉั้นป .1 ทับ1ไอแฮมทุเสวัสดีครับผมเด็กชายวิชาราพุนเชนาครับป .1 ทับ1ครับไอ a v e t ัวร์ไอฮัลโหลม่แนมีเดียร h i a n g เที่ยงไอ I ฮมทุไอสีแก้ว name is ข้าวหอม I have two arm my name is ella, ชูฮาลาละสัง is, oh, ella, ยง สวัสดีทุกท่านนี่คือช่องน้องนิวส์น้องนิวส์ก็จะมาแนะนำตัวกับทุกท่านกันในวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาแนะนำตัวกับน้องนิวส์กันนะคะน้องนิวส์ก็จะมาแนะนำตัวกับทุกท่านกันในวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาแนะนำตัวกับน้องนิวส์กันนะคะ ทำไมช่วยมานิดเดนนะชา I have two eyes Hello my name is a n o l c h a n d e b s o n nickname n o a I have two eyes Hello my name is พาณดาราคมุมา n นิคแมนด i นา I have a no Hello Hello my name is e ที่ติว a n d ด e บุ my name Kim I have two ear I have two ear Thank you Thank you I I have a note Hello teacher I am p e t รร a ต I have one mouse Hello teacher I am นักการศึกษที่จัน I have two arm Hello Teacher, my name is Asawin. I have one head. Hello, teacher. My name is Phrao Pan. I have two hands.